สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มดโรงเกลือบางบอนนะคะ จะแนะนำกระสอบผ้ามือสอง รวมไปถึงการขายผ้ามือสองเลยสำหรับคนที่คิดจะขายผ้ามือสองเป็นอาชีพนะคะ หรือว่าเป็นงานอดิเรกนะคะ ก่อนอื่นคำถามแรกที่มีคนถามมาบ่อยๆนะคะ ว่าขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยรวยจริงหรือเปล่านะอันนี้พี่มดยืนยันการันตีด้วยตัวเองเลยนะคะว่าขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยรวยได้จริงๆนะพี่มดเนี่ยเริ่มต้นจากการขายผ้ามือสองนะคะ เป็นเสื้อผ้าเด็กนะ ลงทุนขั้นต้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยการไปเหมาจากร้านอื่นนะคะ แล้วมาขายต่อนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อเราขายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีการปรับปรุงและก็พัฒนาร้านของเรานะคะ ไปเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้านะคะ จนจนกระทั่งเติบโตเป็นอย่างทุกวันนี้นะคะ วิธีการยังไงที่จะทำให้เราสามารถรวยได้จากการขายเสื้อผ้ามือสอง ด้วยประสบการณ์ของพี่มดเนี่ยนะคะ ตอนขายเสื้อผ้าเด็กค่ะ เวลาที่เราเปิดมาแล้วเราเจอตัวที่เป็นลิขสิทธิ์นะ เป็นตัวที่นานๆทีหาได้สภาพใหม่เอี่ยมมากหรือว่ามีป้ายห้อยค่ะ เราต้องกล้าแล้วก็ใจแข็งพอที่จะตั้งราคาที่สมเหตุสมผลและสมควรแก่ราคานะคะ เช่น ถ้าเกิดเราเจอเอี้ยมยีนนะ ราคาฮิตฮอตอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการที่จะทำให้ได้ราคานี้ต้องใจปั้มตั้งไปเลย ห้าร้อย พันหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่รู้ก็ประมูล พี่มดเคยประมูลเอี้ยมอันปังได้ตัวละ สามพัน บาท จากกระสอบแฮงโก้เจ็ดศูนย์เจ็ด ราคากระสอบตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท เป็นไงคะ ตัวเดียวค่ะ กินราคาเกือบหนึ่งกระสอบเข้าไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอีกทั้งหมดทั้งหนึ่งกระสอบอะค่ะ ก็เกือบจะเป็นกำไรล้วนๆไปเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่มดได้นะคะ จากการทำกำไรจากการขายผ้าเด็กมือสองนะคะ แต่เมื่ออ่าหลังจากพี่มดมาขายส่งแล้วเนี่ย วิธีการทำกำไรจากเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ก็จะเป็นถ้าเจอแบรนด์เนม แบรนด์เนมไม่ต้องแบรนด์หรูเลิศอลังการมากก็ได้ อย่างแบรนด์ Uniqlo นะคะ ก็ราคาที่สมเหตุสมผลก็จะเป็น สองร้อย นะคะ สองร้อยห้าสิบ ถ้าสภาพใหม่จริง ถ้ามีป้ายติดมา ก็สามร้อยห้าสิบขายได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่า Uniqlo ที่อยู่ในกระสอบเป็น Uniqlo Made in Japan นะ ต้องดู Made in Japan ด้วยนะ ยิ่งถ้าได้ Made in Japan เนี่ยก็จะทำราคาได้ เพราะว่า cutting และเนื้อผ้าดีกว่า อันนี้ต้องลองไปดูพิสูจน์กันเองอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ตอบคำถามแรกนะคะว่ารวยจริงหรือเปล่า รวยจริงนะคะ ถ้าตั้งใจทำจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะทำราคาอย่างที่พี่มดบอกแล้วเนี่ย ต้อง ทำจริงทำจัง เอาจริงเอาจัง ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าคุณทำเล่นๆ ผลของมันก็จะเป็นเล่นๆ โอเคไหมคะ ถ้าคุณทำจริงๆ ผลของมันก็จะเป็นจริงๆ กระสอบเสื้อผ้ามือสองก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อสอง ถามว่าซื้อผ้ามือสองเนี่ย มียัดไส้ไหม ตอบแบบนี้นะคะว่ากระสอบผ้ามือสองเนี่ย ทุกกระสอบ ทางโกดังโรงเกลือบางบอนไม่ได้ยัดไส้นะคะ เพราะว่าเรารับโดยตรงเป็นกระสอบมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ผ่านเถ้าแก่ที่ที่เราเชื่อถือได้มานะคะ แต่ คุณภาพผ้าในกระสอบไม่เหมือนกัน นะคะ โรงเกลือบางบอนจะเครียดมาก พี่มดจะเครียดมากเวลาลูกค้าขอดูตัวอย่าง ผ้าในกระสอบ ขอดูภาพ ขอดูตัวอย่างภาพอย่างเงี้ยค่ะ เหตุเพราะว่า ตัวอย่างผ้าเนี่ย แล้วก็คุณภาพผ้าเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ตัวอย่างที่เราเอาให้ลูกค้าดูกับตัวอย่างที่ลูกค้าเปิดใหม่อีกกระสอบนึงเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย แนวผ้าอาจจะใกล้เคียงกัน แต่คุณภาพคุณภาพอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระสอบผ้ามือสองจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบแต่ละครั้งที่โรงงาน ผู้ผลิตโรงงานที่อัดผ้าค่ะ สามารถหาได้ ดังนั้นเขาไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้ โอเคไหมคะ เมื่อควบคุมคุณภาพไม่ได้แล้วจะเป็นยังไง เป็นที่ข้อสามนะคะ ผ้าในกระสอบผ้ามือสอง เราจะมีคุณภาพแบ่งแยกเกรดเป็นประมาณ สามถึงสี่ เกรด เหมือนอย่างที่เราเรียกกันนะคะว่าหัวผ้า กลางผ้า แล้วก็หางผ้า นะคะ ต่างกันยังไง หัวผ้า กลางผ้า และหางผ้า หัวผ้าคือตัวที่สวย ใหม่กริบ มีแบรนด์ ตรงแล้วก็ตรงหรือตรงกับ ความต้องการของตลาดลูกค้านั้นๆ ดังนั้นเนี่ยหัวผ้าของแต่ละที่อาจจะเหมือนกันในบางตัว และอาจจะไม่เหมือนกันในบางตัว ยกตัวอย่าง เช่น ร้านขายเสื้อผ้าเด็กนะคะ ที่มีกลุ่ม ลูกค้าเป็นอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบนะคะ เสื้อ ของเด็กอายุ สี่ถึง สิบ ขวบนะคะ ก็จะกลายเป็นส่วนกลางและหางของร้านที่กลุ่มลูกค้ามีอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบ ทำนองเดียวกัน ถ้าร้านเรากลุ่มลูกค้าเราอายุ สี่ถึงสิบ ขวบนะคะ เสื้อผ้าอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบก็จะเป็นกลางและหางของร้านเรา ซึ่งเราก็จะไม่คัดมาขาย โอเคไหมคะ ส่วนหางผ้าเนี่ย หรือกลางผ้าเนี่ย กลางผ้าเป็นผ้าที่ทำราคาไม่ได้นะคะ อาจจะใหม่แต่ว่าไม่มีแบบไม่มีลายไม่มีสกรีนอะไรนะนะคะ ทำราคาไม่ได้เรียกว่ากลางผ้า ส่วนหรือว่าผ้าสวยแต่ว่าสภาพคุณภาพช้ำก็จะเรียกว่ากลางผ้า ส่วนหางผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่บางทีเราอาจจะเอาไว้แถมหรือทิ้งไปเลยนะคะ